เปรียบเทียบ สอง ชิปเซตนะครับ Snapdragon แปดแปดแปด กับ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ สอง ตัวนี้อยู่ในมือถือราคาไม่เกิน สองหมื่น บาท ชิปรุ่นไหนน่าเล่นกว่ากัน วิดีโอนี้มีคำตอบครับ สำหรับการเปรียบเทียบของชิปเซตคู่นี้นะครับ ระหว่าง Snapdragon แปดแปดแปด กับ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย จากทาง MediaTek นะครับ เพื่อนๆ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย แล้วทำไมถึงจับเอา Snapdragon แปดแปดแปด มาเทียบนะครับ เพราะว่า หนึ่ง ก็คือมีคนค้นหาเรื่องประสิทธิภาพของชิปเซตสองรุ่นนี้เปรียบเทียบกันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแม้ว่า Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ มันจะถูกใช้ในสมาร์ทโฟนเรือธงของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาก็ตาม แต่ว่าอย่างไรก็ตามในช่วงปัจจุบันนะครับ ณ วันที่ผมถ่ายวิดีโอนี้นะครับ ต้องบอกว่าสมาร์ทโฟนหลาย ๆ รุ่นนะครับ ที่ใช้ชิปเซตอย่าง Snapdragon แปดแปดแปด ตอนนี้ราคาก็ลดลงมาพอๆกับสมาร์ทโฟนระดับกลางรุ่นใหม่บางรุ่นแล้วนะครับ บางรุ่นเราสามารถหาซื้อ Snapdragon แปดแปดแปด ในราคาแบบประมาณ หมื่น กลางๆ ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยถือว่าเป็นคู่ชกที่น่าสนใจนะครับ ในแง่ของประสิทธิภาพสำหรับคนที่อยากได้สมาร์ทโฟนมาสำหรับใช้ในการเล่นเกมและการประมวลผลหนักๆเป็นหลักนะครับ โดยในวิดีโอนี้นะครับผมจะทำการเปรียบเทียบเฉพาะแค่ในเรื่องของประสิทธิภาพการประมวลผลล้วนๆเลยทั้งสองอย่างเลยนะครับ เราจะไม่ได้พูดถึงประเด็นอื่นของสมาร์ทโฟน เช่นในเรื่องของตัวกล้อง หรือแม้ว่าในเรื่องของ แบตเตอรี่หรือว่าอะไรอื่นต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเน้นเรื่อง performance เป็นหลักนั่นเองนะครับ เอาละเรามาเริ่มเปรียบเทียบตัวชิปเซตกันเลยนะครับสำหรับ Snapdragon แปดแปดแปด นะครับชิปเซตตัวนี้นะครับเป็นชิปเซตแบบ Octa Core นะครับก็จะแบ่งออกเป็น แปด core ประมวลผลนี่แหละ แต่ว่าเขาจะแบ่ง ซี พี ยู Architecture ออกเป็นแบบ หนึ่ง กับ สาม แล้วก็ สี่ นะครับ ก็คือเป็น หนึ่ง Cortex ตัว เอ็กซ์ วัน นะครับ ก็คือเป็น Kryo หกแปดศูนย์ Prime หรือว่าที่ Qualcomm เขาเรียกว่าเป็น Prime Core นะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Kryo หกแปดศูนย์ Gold นะครับ ซึ่งจะเป็น Cortex เอ เจ็ดสิบแปด นะครับ ตัวนี้จะมี สาม core ประมวลผล ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสี่สอง กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็จะมีสุดท้ายนะครับ จะเป็นอีก สี่ core ประมวลผลที่เป็นตัวประหยัดพลังงานอย่าง Kryo หกแปดศูนย์ Silver นะครับ Based on ตัว Cortex เอ ห้าสิบห้า นะครับ ความเร็วจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ หลักการใช้งานของ ซี พี ยู แบบนี้นะครับ ก็คือจะแบ่งตัวประมวลผลหลักเนี่ยตัว Prime Core นะครับไว้ประมวลผลหนักจริงๆ เช่น เวลาที่เพื่อนเล่นเกมหรือมีการ render ตัววิดีโอต่างๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเล่นเกม แต่ว่าอาจจะไม่ต้องประมวลผลหนักมากนัก ก็จะใช้ตัว Cortex เอ เจ็ดสิบแปด ในการประมวลผลนะครับ การแบ่ง core ประมวลผลแบบนี้ Qualcomm เชื่อว่าทำให้มันจัดการพลังงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ในขณะที่ตัว Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ เป็น ซี พี ยู แบบ แปด core ประมวลผลเช่นเดียวกันเลยนะครับ แต่จะแบ่งออกเป็น สี่ core ประมวลผล บวกกับอีก สี่ core ประมวลผลนะก็คือแบ่งตรงๆไปเลย ก็คือเป็น สี่ core ประมวลผลตัวแรงที่ใช้ Cortex เอ เจ็ดสิบแปด นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดแปดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ นี่คือความเร็วสูงสุดที่มากกว่า Snapdragon แปดแปดแปด อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ แล้วนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัว Cortex เอ ห้าสิบห้า ที่เป็นตัวประมวลผลในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ อันนี้ก็ความเร็วสูงกว่านะ ก็คือจะเป็น สี่ core ประมวลผลความเร็วอยู่ที่ สอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ทั้ง สอง ชิปเซตนะครับ ผลิตบนเทคโนโลยีการผลิต ห้า นาโนเมตรเหมือนกัน แล้วก็ในเรื่องของตัว Thermal Design Power นะครับ ก็เรียกได้ว่าตัวเลขอันนี้นะครับ เป็นเรื่องของการ ประมวลผลต่อการใช้งานพลังงานต่างๆแล้วกันนะครับ ประมาณว่าถ้าเกิดตัวเลขไหนมันน้อยก็จะเรียกได้ว่าการจัดการพลังงานดีกว่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ ตัวนี้จะมี ที ดี พี อยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับ ในขณะที่ตัว Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ ที ดี พี จะอยู่ที่ แปด วัตต์นะครับ ส่วนตัว จี พี ยู นะครับ หรือว่าตัวกราฟิกการ์ดนะครับ Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ มาพร้อมกับ Adreno หกหกศูนย์ ที่มีความเร็วของ จี พี ยู อยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ในขณะที่ตัว Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ มาพร้อมกับ Mali จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี หก นะครับ ตัวนี้ความเร็วของ จี พี ยู อยู่ที่ เก้าร้อยสิบสอง เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนในเรื่องของตัว Memory นะครับ ทั้ง สอง รุ่นนะครับ รองรับ แรมแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับ ที่ความเร็วอยู่ที่ สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์เท่ากัน Memory Bandwidth นะครับ อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง กิกะบิตต่อวินาทีเท่ากันด้วยนะครับ ส่วนตัวประมวลผลที่เป็นตัวประมวลผล Neural Processor นะครับ Qualcomm Snapdragon นะครับ จะมาพร้อมกับ Hexagon เจ็ดแปดศูนย์ นะครับ ในขณะที่ MediaTek Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย จะมาพร้อมกับ MediaTek เอ พี ยู ห้าแปดศูนย์ นะครับ ในเรื่องของตัว Video Codec นะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้รองรับ Codec คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัว Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย จะรองรับ Codec ตัวใหม่อย่าง เอ วี วัน ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ จะมาพร้อมกับโมเด็ม เอ็กซ์ หกสิบ นะครับ รองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี รองรับ สี่จี แอล ที อี นะครับ รองรับ Bluetooth ห้าจุดสอง แล้วก็รองรับ Wi-Fi หก นะครับ ส่วนโมเด็มของตัว Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้จะรองรับ ห้าจี รองรับ สี่จี แอล ที อี เช่นกัน แล้วก็รองรับ Bluetooth เวอร์ชันใหม่กว่านะครับ เป็น Bluetooth ห้าจุดสาม แล้วก็รองรับ Wi-Fi หก เช่นเดียวกันครับในส่วนของประสิทธิภาพของทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ เมื่อเทียบกันตรงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า Snapdragon แปดแปดแปด ที่เป็นตัว Full Version เนี่ยนะครับ ก็จะมีประสิทธิภาพที่สูงกว่า MediaTek Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย อยู่ที่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ผมคิดว่าส่วนต่างไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะครับ จะไปโดดเด่นกว่าในเรื่องของตัว ซี พี ยู ประมวลผลนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของตัว จี พี ยู หรือว่า Gaming Performance นะครับ ก็เรียกได้ว่าคะแนนถือว่าขี่กันเลยนะครับ ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวการจัดการพลังงานนะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่า Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ จัดการพลังงานได้ดีกว่า แล้วก็ควบคุมเรื่องของความร้อนได้ดีกว่านะครับ ซึ่งก็มีผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านนะครับ ได้ให้ทัศนะไว้เกี่ยวกับตัว Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ ว่าทำไมชิปเซ็ตตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครเคยลองใช้งานมาจะทราบดีว่ามันค่อนข้างที่จะมีความร้อนสูงมากนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มันเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ Qualcomm เลือกใช้ Kryo หกแปดศูนย์ Prime นะครับ ตัวนั้นเป็น Cortex เอ็กซ์ วัน นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่ค่อนข้างใหม่นะช่วงเวลานั้น รวมถึงตัวชิปกราฟิกเองนะครับ อย่าง Adreno หกหกศูนย์ นะครับ ณ ตอนนั้นเนี่ย ความเร็วของ จี พี ยู ที่ แปดร้อยสี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ เนี่ย ก็ถือว่ามีความเร็วค่อนข้างสูงมากๆนะครับ ก็เลยทำให้ว่า สอง อย่างพอมารวมกันกับทั้งตัวสถาปัตยกรรมที่ค่อนข้างใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับตัวความเร็ว จี พี ยู ที่มันสูงขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่าง Snapdragon แปดหกห้า ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยทำให้ทำงานหนักทั้งในส่วนของ ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู ก็เลยทำให้เกิดความร้อนสะสมไวกว่าปกตินั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อสังเกตอย่างหนึ่งของ Snapdragon แปดแปดแปด ก็คือในเรื่องของตัวการเข้ารหัสไฟล์วิดีโออันใหม่อย่าง เอ วี วัน นะครับ ไม่รองรับเพราะว่าเขาถือเป็นชิปเซ็ตรุ่นเก่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนเรื่องของคะแนน Benchmark นะครับ ก็ผมก็มีข้อมูลการทดสอบจาก สาม แอปพลิเคชัน Benchmark ยอดนิยมนะครับ มาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆชมกันนะครับสำหรับตัว Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ เรา Benchmark ด้วย AnTuTu เก้า นะครับ ก็ทำคะแนนออกมาได้อยู่ที่ประมาณ แปดแส แสนเจ็ดพันสามสิบแปด คะแนนนะครับ ในขณะที่ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับทำคะแนนจาก AnTuTu เก้า ในการ benchmark อยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ด คะแนนนะครับ ถือว่าใกล้เคียงกันมาก ๆ เลย ส่วนตัว Geekbench ห้า นะครับ ก็ในเรื่องของตัว Single Core นะครับ Snapdragon แปดแปดแปด นะครับทำคะแนน Benchmark ออกมาได้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คะแนน ส่วนตัว Multi Core นะครับทำได้อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบสอง คะแนน ส่วนตัว Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ ตัว Single Core นะครับใน Geekbench ห้า เนี่ยทำออกมาได้ เก้าร้อยสามสิบสอง คะแนน ส่วนตัว Multi Core นะครับทำได้อยู่ที่ สามพันแปดร้อยยี่สิบเก้า คะแนนนะครับ ส่วนตัว ทรี ดี Mark นะครับ Snapdragon แปดแปดแปด ทำคะแนนออกมาได้ที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบสี่ คะแนน ส่วน Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับทำคะแนนตัว ทรี ดี Mark ได้สูงกว่านะครับอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนนครับสำหรับการทดสอบด้วยแอปพลิเคชัน Benchmark นะครับก็พบว่า Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย เนี่ยก็เรียกว่าเป็นชิปเซ็ตที่มาแรงจริงๆนะครับโดยเฉพาะการทดสอบด้วยตัว Geekbench แบบ Multi Core นะครับที่ได้คะแนนมากกว่าตัว Snapdragon แปดแปดแปด อยู่เล็กน้อยนะครับแล้วก็เช่นเดียวกับการทดสอบประสิทธิภาพของชิปกราฟิกด้วยตัว ทรี ดี Mark นะครับ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย เนี่ยได้คะแนนมากกว่าชิปเซ็ตอย่าง Snapdragon แปดแปดแปด รวมถึงชิปเซ็ตที่อยู่ใน range ใกล้เคียงกันนะครับอย่าง Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ตัว Dimensity หนึ่งพันสองร้อย นะครับก็เรียกได้ว่า Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย เนี่ยเป็นน้องใหม่ที่มาแรงมากๆนะครับในเรื่องของการประมวลผลกราฟิกเลยนะครับสำหรับการทดสอบเล่นเกมนะครับระหว่าง Snapdragon แปดแปดแปด กับ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับผมก็มีสมาร์ทโฟน สอง รุ่นมาเปรียบเทียบทดสอบกันนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าสมาร์ทโฟนทั้งสองรุ่นนี้นะครับแม้ว่าสเปคมันจะใกล้ๆกันนะครับมี แรม แปด มีความจุในตัวเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เหมือนกัน แต่มันมีข้อแตกต่างในเรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับตัวนี้เป็น อี เอ็ม ยู ไอ นะครับบวกกับ เอช เอ็ม เอส นะครับในขณะที่ตัวนี้จะเป็น MIUI นะครับแล้วก็ระบบปฏิบัติการเป็นคนละเวอร์ชันนะครับอันนี้เป็น based on Android สิบเอ็ด ตัวนี้เป็น based on Android สิบสอง นะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมคิดว่า factor พวกนี้มีผลต่อการประมวลผลแน่นอนนะครับแต่ว่าการทดสอบครั้งนี้นะครับผมหวังว่าจะให้เพื่อนๆเนี่ยแค่ได้เห็นภาพความแตกต่างของประสิทธิภาพว่ามันมีมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นนะครับก็ถือว่าน่าจะช่วยในการตัดสินในการเลือกซื้อสมาร์ทโฟนได้มากพอสมควรเลยนะครับเรามาเริ่มที่เกมตัวแรงกันก่อนเลยนะครับอย่างตัว Genshin Impact นะครับมาดูว่าสองรุ่นนี้นะครับปรับตั้งค่าได้แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ในเรื่องของการ render ภาพต่างๆความคมชัดของกราฟิกรวมถึงความลื่นในการเล่นเนี่ยมันให้ความแตกต่างกันมากน้อยเท่าไหร่ครับ สำหรับเกมอย่าง Genshin Impact นะครับเรามาดูการตั้งค่าอันนี้ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า Snapdragon แปดแปดแปด มันสามารถปรับตั้งค่าเกมอย่าง Genshin Impact ได้ระดับสูงทุกอย่างเลยนะครับรวมถึงตัว frame rate ปรับอยู่ที่ หกสิบ เฟรมก็สามารถเล่นได้นะครับทีนี้เราจะมาดูที่ตัวกราฟิกในเกมนะครับผมถือว่าก็เป็นการ render ที่สวยงามนะครับความกระตุกเนี่ยแทบไม่มีนะถือว่าน้อยนะครับแล้วก็เรื่องของความคมชัดของตัวกราฟิกต่างๆแสงเงาถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับสำหรับตัว Snapdragon แปดแปดแปด นะครับในการเล่นเกมอย่าง Genshin Impact นะครับแต่มันก็จะมี ข้อสังเกตอะไรครับอยู่ที่เรื่องของความร้อนนะครับที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปแหละว่าชิปอย่าง แปดแปดแปด นะครับถ้าเกิดว่า มีการจัดการความร้อนได้ไม่ดีมากพอในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์อย่างเช่นพวกระบบระบายความร้อนต่างๆทำมาได้ไม่ดีนะครับบอกเลยว่า ร้อนดั่งไฟเออร์แน่นอนนะครับที่ตัวนี้มันเป็นข้อสังเกตของชิปรุ่นนี้เลยนะครับแล้วก็ผมคิดว่า ในปัจจุบันนี้เองก็หลายๆแบรนด์ก็น่าจะยังแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้ผมว่ามีน้อยแบรนด์มากนะครับถ้าไม่ใช่ว่าพวกที่เป็น gaming สมาร์ทโฟนที่มีพวก Liquid Cooling System หรือว่ามีระบบระบายความร้อนแยกต่างหากนะครับก็เรียกได้ว่าเอามาเล่นเกมอย่าง Genshin Impact แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับรู้เรื่องนะครับความร้อนก็จะขึ้นแล้วก็มันจะมีอาการ frame skip มีอาการเฟรมตกบ้างเวลาที่เล่นเกมที่กินกราฟิกหนักๆอย่างเช่น Genshin Impact เป็นต้นนะครับจะเห็นว่าการ render ก็ทำได้ลื่นไหลดีนะครับตัวทุ่งหญ้าต่างๆตัวแสงเงาต่างๆนะครับถือว่าทำออกมาได้เป็นค่อนข้างเป็นธรรมชาติแล้วก็ความคมชัดอันนี้หายห่วงนะครับสำหรับชิปเซ็ตอย่าง Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ ก็อย่างที่บอกไปแหละระวังในเรื่องของความร้อนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับส่วนเรื่องการประมวลผลนี่อันนี้แรงพอที่จะเล่น Genshin Impact แบบปรับสุด frame rate สูงได้อยู่แล้วนะครับ สำหรับ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับเมื่อเรามาเล่นเกมอย่าง Genshin Impact นะครับก็เรามาดูการตั้งค่ากันก่อนนะครับตัวนี้ปรับตั้งค่าได้ระดับ สูงมากเช่นเดียวกับ Snapdragon แปดแปดแปด เลยนะครับทุกอย่างปรับได้สูงสูงสุด frame rate หกสิบ เฟรมนะครับ ในเรื่องของการ render ภาพนะครับก็ต้องบอกว่า มันก็ render ได้ลื่นนะแต่จะมีในส่วนของรายละเอียดต่างๆผมก็ยังคงรู้สึกว่าชิปเซตของทาง Qualcomm เนี่ยนะครับในเรื่องของการประมวลผลพวก ทุ่งหญ้าอะไรอย่างเงี้ยมันดูมีความคมมากกว่าตัว Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย เล็กน้อยนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าถ้าไม่ได้เอาไปเทียบกันแบบตรงๆแล้วก็จับผิดเนี่ย ผมว่าแยกไม่ออกนะครับที่สำคัญคือ ตัว Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับเมื่อเทียบเวลาที่เปิดเกมออกมานะครับแล้วก็ลองเล่นในเวลาใกล้ๆกันเนี่ย ผมคิดว่าเขาจัดการความร้อนได้ดีกว่าจริงๆนะครับในวันนี้ณณตอนนี้ที่ผมจับตัวเครื่องอยู่เนี่ยนะครับก็ยังพบว่าความร้อนมันไม่ได้สูงขึ้นมามากนักนะครับแต่ก็จะมีเรื่องของดีไซน์ตัวเครื่องที่มันแตกต่างกันอันนี้ก็เป็นเรื่องของ factor ที่ผมไม่สามารถควบคุมได้จริงๆนะครับแต่ว่าโดยรวมอ่ะผมคิดว่า Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับในแง่ของการจัดการความร้อนในแง่ของความเสถียรในการเล่นเกมต่อเนื่องเนี่ยนะครับ ผมว่ามันสามารถทำตรงนี้ได้ดีกว่าตัว Snapdragon แปดแปดแปด นะครับแต่ก็ต้องยอมรับอีกแหละว่าตัว Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย มันเป็นชิปเซ็ตรุ่นใหม่ไงครับมันเพิ่งเปิดตัวมาแล้วก็ถูกใช้ในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นหลักในขณะที่ตัว Snapdragon แปดแปดแปด เนี่ยมันถูกใช้มาประมาณ หนึ่ง ปีแล้วนะครับมันถูกใช้เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งชิปเซ็ตตกรุ่นแล้วกันแล้วก็ตัวนี้มันมีความสดใหม่มากกว่าก็ไม่แปลกนะครับไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ตัวนี้จะทำประสิทธิภาพในการเล่นเกมการจัดการความร้อนเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับก็จะมีข้อสังเกตในเรื่องของตัวรายละเอียดเล็กๆในส่วนของตัวกราฟิกในส่วนของการ render ระหว่าง map นะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าชิปเซ็ตของฝั่ง Qualcomm ยังคงทำได้ดีกว่าอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเกม Genshin Impact นะครับเลือกสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย ผมก็ต้องบอกว่าไม่มีผิดหวังนะครับถือว่าจัดการตรงนี้ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับในเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นในเรื่องของการจัดการความร้อนนะครับในเรื่องของการจัดการพลังงานก็ ต้องยอมรับว่า MediaTek รอบนี้ทำมาดีจริงๆนะครับ มาต่อกันที่เกมอย่าง New State Mobile นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมยิงๆนะครับ รูปแบบแบบ พับจี นั่นแหละ ก็ในเรื่องของการตั้งค่านะครับ อันนี้เป็น Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ เราสามารถปรับตัวกราฟิกนะครับ เลือก frame rate ระดับ เก้าสิบ เฟรมเลย แล้วก็เลือกตัวกราฟิกระดับต่ำนะครับ ถือว่าเป็นการตั้งค่าที่อยู่ในระดับค่อนข้างที่จะพื้นฐานสำหรับสมาร์ทโฟนเรือธงนะครับ ถ้าเกิดอยากเล่น frame rate ลื่นๆ เก้าสิบ เฟรม ก็มาเลือกกราฟิกระดับต่ำนะครับ แล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในตัวล็อบบี้ทีนึงว่าถ้าสมมุติว่าเราเลือกคุณภาพกราฟิกระดับ Ultra นะครับ frame rate จะปรับได้ที่สูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ เฟรม ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ก็แล้วแต่นะครับว่าจะถนัดแบบไหนถนัด เก้าสิบ เฟรม หรือว่าถนัด หกสิบ เฟรมนะครับ เราสามารถเล่นบน Snapdragon แปดแปดแปด ได้นะครับ สามารถเลือกปรับตั้งค่าตรงนี้ได้สำหรับ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ ในการเล่นเกมอย่าง New State Mobile นะครับ การปรับตั้งค่าบอกเลยว่าไม่น้อยหน้านะครับ เพราะว่าเราสามารถปรับกราฟิกได้เท่ากันเลยนะครับ ระดับเดียวกันเลย frame rate เก้าสิบ เฟรมนะครับ คุณภาพกราฟิกอยู่ในระดับต่ำนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ความละเอียดกราฟิกระดับสูง แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเล่นในแง่ของภาพสวยด้วย แล้วก็ frame rate ลื่นพอประมาณที่ หกสิบ เฟรม ก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะครับสำหรับ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ เลือกกราฟิกระดับ Ultra ไปเลย แล้วก็ frame rate อยู่ในระดับสูงสุดนะครับสำหรับเกมอย่าง New State Mobile นะครับ พอเราเล่นด้วย Snapdragon แปดแปดแปด บวกกับ แรม แปด กิกะไบต์ นะครับ ก็ต้องบอกว่าเล่นอย่างลื่นไหลแหละ แล้วก็ในเรื่องของการ render เฟรมต่างๆ ผมว่าไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะว่า หนึ่ง ก็คือเกมอย่าง New State เนี่ย มันเป็นเกมที่ผมว่ามัน Optimize มาค่อนข้างดีนะครับสำหรับการเล่นบนโทรศัพท์บนสมาร์ทโฟนด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าใครที่ชอบเล่นเกม shooting แบบนี้นะครับ เกมแบบแนว Survival แบบนี้นะครับ มาเล่นบนชิปเซตอย่าง Snapdragon แปดแปดแปด ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังถือว่าเล่นได้อย่างลื่นไหลมากๆอยู่นะครับ นี่อันนี้ก็คือผมเล่นแบบ เก้าสิบ เฟรมด้วยนะ อาจจะมีในเรื่องของตัวกราฟิกที่บางส่วนมันอาจจะขาดเรื่องของความคมชัดไป แต่ว่าแลกกับ frame rate ลื่นนี่ผมว่ามันคุ้มค่าที่จะแลกอยู่นะครับ เพราะว่าตัว frame rate เองก็ทำได้ค่อนข้างนิ่งที่ เก้าสิบ เฟรมนะครับ มันก็ได้เปรียบคนอื่นเวลาเล่นเกมนะครับ การตอบสนองอะไรอย่างนี้ มันก็จะเร็วมากกว่านะครับ ประมาณนี้นะสำหรับตัวเกมอย่างตัว New Stage นะครับ สำหรับ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ พอเราเอามาเล่นเกมอย่าง New State Mobile นะครับ ในการเล่นจริงๆเลยที่ เก้าสิบ เฟรมนะครับ ก็เล่นได้อย่างลื่นไหลแหละ ก็เรียกได้ว่าความลื่นไหลเนี่ยมาเต็มนะครับ ในเรื่องของตัวกราฟิกก็ตามสภาพนะ เพราะว่าเราปรับกราฟิกระดับต่ำเพื่อจะเล่นได้อย่าง เก้าสิบ เฟรมนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการอยากเล่นที่ภาพสวยๆ ก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับ เลือกกราฟิกระดับ Ultra ไปเลย แล้วก็จะเล่นได้ที่ หกสิบ เฟรม ซึ่ง หกสิบ เฟรมก็ถือว่าลื่นในประมาณนึงแล้วนะครับ ถือว่าใครที่ชอบเล่นเกมอย่าง New Stage นะครับ หรือว่าเกมแนวยิงๆ รวมถึงเกมอย่าง พับจี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถเล่นบน Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย ได้สบายๆนะครับ สำหรับผมคิดว่าตัวนี้เป็นชิปที่ค่อนข้างที่จะครอบคลุมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ในเรื่องของการเล่นเกมนะ สำหรับเกมอย่าง อาร์ โอ วี นะครับแน่นอนแหละว่าเล่นได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพอเราใช้ Snapdragon แปดแปดแปด นะครับเราทดสอบทั้ง Genshin Impact ก็เล่นได้นะครับ New State Mobile ก็เล่นได้ เพราะฉะนั้น อาร์ โอ วี ไม่ใช่ปัญหาแน่นอนนะครับในการตั้งค่าเพื่อนๆสามารถปรับตั้งค่าภาพระดับ เอช ดี ได้เลยนะครับระดับสูงมาก การแสดงผลก็สูงมากนะครับ Particle ก็สูงมากนะครับ รวมถึงตัวสนามรบนะครับ เพื่อนๆสามารถปรับตัว frame rate ระดับสูง หกสิบ เฟรมได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเปิดตัว Soft Light เปิดเอฟเฟกต์หมอกได้เลยนะครับสำหรับ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ กับเกมอย่าง อาร์ โอ วี นะครับ เหมือน Snapdragon แปดแปดแปด เลยนะครับ เล่นได้ลื่นๆแน่นอนนะครับ เพราะว่าเกมอื่นๆก็เล่นได้ลื่นแล้วนะครับ อาร์ โอ วี เป็นเกมที่แม้ว่าจะกินสเปคแต่ก็ไม่ได้กินสูงขนาดนั้นนะครับ แน่นอนการปรับตั้งค่านะครับ ทุกอย่างสูงมากหมดเลยนะครับ ทั้งภาพ เอช ดี การแสดงผลแล้วก็ Particle นะครับ ในส่วนของการตั้งค่าสนามรบนะครับ ก็สามารถปรับ frame rate ระดับสูงได้เลย หกสิบ เฟรม ปรับ soft light ได้นะครับ ปรับเอฟเฟกต์หมอกได้ด้วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของการเล่นจริงนะครับ ก็ต้องบอกว่า อาร์ โอ วี เนี่ยนะครับ เล่นบน Snapdragon แปดแปดแปด เนี่ยเหลือๆนะครับ เล่น หกสิบ เฟรมแบบลื่นๆเลย เว้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นต่อเนื่องยาวนานมากๆ แล้วก็เล่นในอาจจะไม่ได้เล่นในห้องแอร์นะครับ อุณหภูมิข้างนอกมันค่อนข้างสูงเนี่ย ก็อาจจะพบอาการเฟรมตกได้บ้าง เนื่องจากความร้อนที่มันออกมาจากตัว Snapdragon แปดแปดแปด เนี่ยมันมีความร้อนค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ถ้าเล่นสัก สองสาม เกมสบายๆนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ในเรื่องของตัวทั้งความร้อนเรื่องของตัว frame rate นะครับ หกสิบ เฟรม ลื่นๆตลอดจนจบเกมอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ เล่นเกม อาร์ โอ วี นะครับ ก็ลื่นตามที่คาดเลยนะครับ frame rate ก็ทำได้นิ่งๆที่ หกสิบ เฟรม ภาพต่างๆ การ render ภาพก็เรียกได้ว่าสวยงามนะครับ สมกับที่เป็นชิปเซตที่อยู่ในคลาสระดับ flagship นะครับ เกมพวกนี้มันเล่นได้สบายๆอยู่แล้วนะครับสำหรับ อาร์ โอ วี นะ สรุปภาพรวมนะครับสำหรับการเปรียบเทียบชิปเซตสองตัวนะครับ Snapdragon แปดแปดแปด กับ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับว่าตัวไหนเหมาะกับการเล่นเกมมากกว่ากันนะครับก็ต้องบอกว่าทั้งสองรุ่นนี้ผมคิดว่า performance ในเรื่องหรือว่าในเรื่องของประสิทธิภาพในการเล่นเกมเนี่ยทำได้ไม่ต่างกันเลยนะครับก็มีจุดเด่นจุดด้อยคนละเรียกได้ว่าก็ชกคนละหมัดนะครับ Snapdragon แปดแปดแปด เนี่ยมันก็จะเด่นในเรื่องของตัว จี พี ยู ที่ถูกเอาไปใช้งานร่วมกับเกม มีมีการใช้งานกับพวก Developer เกมมากกว่า เพราะฉะนั้นการ render นะครับเห็นได้ชัดอย่างเกมอย่าง Genshin Impact เนี่ยแม้ว่าจะเล่นได้ลื่นพอๆกันแต่ว่าตัว Snapdragon แปดแปดแปด เนี่ยการ render พวกทุ่งพวกต้นหญ้าต่างๆ ก็จะมีความเนียนกว่าเล็กน้อยนะครับในขณะที่ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับความแรงเนี่ยเรียกได้ว่าไม่แพ้ แปดแปดแปด เลยนะครับสามารถเล่นเกมอะไรอย่างนี้ได้พอๆกันเลยแม้ว่าจะมีเรื่องของการ render กราฟิกที่อาจจะสู้ไม่ได้แต่มันก็เป็นเรื่องเล็กน้อย แล้วก็สิ่งที่เด่นกว่าของ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย ก็คือในเรื่องของความเร็วตัว จี พี ยู นะครับมีความเร็ว จี พี ยู ค่อนข้างสูง แล้วก็จะมีในเรื่องของการรองรับ codec ต่างๆนะครับ codec เวอร์ชันใหม่อย่าง เอ วี วัน ก็รองรับบน Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย รวมถึงตัว Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม ก็รองรับนะครับ ที่สำคัญคือในเรื่องของการจัดการความร้อนการจัดการพลังงานนะครับ ต้องยอมรับว่าชิปเซ็ตรุ่นใหม่อย่าง Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย เนี่ยมันทำได้ดีกว่า Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ คือก็สรุปง่ายๆว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆต้องการเลือกสมาร์ทโฟนที่จะเอามาเล่นเกมอย่างเดียวไม่ได้ดูสนใจประเด็นอื่นเลยนะครับ ในราคาที่อยู่ใน range ประมาณหมื่นไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ ผมคิดว่า Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าชิปเซ็ตตัวนี้นะครับมันเล่นเกมหลายๆเกมในตอนนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญคือราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเทียบอย่างตัว Poco เอ็กซ์ สี่ จี ที นะครับราคาตัวนี้เริ่มต้นมันประมาณหมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นมือถือราคาไม่แพงที่เล่นเกมได้ดีเลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในการทดสอบครั้งนี้นะครับเราเน้นที่ประสิทธิภาพอย่างเดียวเท่านั้นนะครับมันไม่สามารถบอกได้ว่าสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับ Snapdragon แปดแปดแปด เนี่ยด้วยความที่เคยเป็นอดีตเรือธงมาก่อน ก็จะมีประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจกว่า เช่นในเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพ ในเรื่องของวัสดุตัวเครื่อง ในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ ที่ทำได้เหนือกว่าสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับชิป Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย เนื่องจากสมาร์ทโฟนที่ใช้ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย เนี่ยส่วนใหญ่ถือเป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางเท่านั้นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับตัว Snapdragon แปดแปดแปด แล้วก็ตัว Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็อยากให้ผมเนี่ยทำการเปรียบเทียบชิปเซ็ตคู่ไหนนะครับเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ